สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องข้อดีที่ถูกมองข้ามในการทำ Dynamic Warm Up นะคะ Dynamic Warm Up นี่มักจะเป็นช่วงที่คนมักจะ skip กัน เพราะว่าจะเห็นว่าน่าเบื่อ นะ แต่อยากจะมาบอกแล้วก็มาบอกวิธีการ Dynamic Warm Up ด้วยซ้ำไปว่าทำยังไงดีมันถึงจะ ทำให้เราวิ่งได้คล่องตัวขึ้นวิ่งได้ไหลขึ้น นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็เรามาเริ่มกัน แชร์ตอนนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรื่อง Dynamic Warm Up นะคะ คือ ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าประโยชน์ที่แบบชัดๆเลยเวลาที่เราทำ Dynamic Warm Up อะเพื่อที่จะอุ่นเครื่องอะทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อของเราเนี่ยมันอุ่นขึ้นเนอะออกกำลังกายง่ายขึ้นคล่องขึ้นไม่เจ็บง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ประโยชน์แต่ประโยชน์ของมันมีมากกว่านั้น เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดแล้วเผื่อจะทำให้รู้สึกมีแรงทำ Dynamic Warm Up มากขึ้น เพราะส่วนใหญ่เห็นลงจากรถปุ๊บจอดได้ปุ๊บวิ่งเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีนะคะ ประโยชน์ข้อแรกเลยมันทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันขยายตัวนะคะ เลือดก็จะสูบฉีดได้สะดวก มันแล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเลือดเนี่ยมันบรรจุออกซิเจน แล้วก็สารอาหารนะคะต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อที่กำลังจะทำงานนะคะ เราถึงได้ต้อง Dynamic Warm Up นะในส่วนที่กำลังจะออกกำลังกายนะคะพอพวกกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้สารอาหาร ได้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงจากเลือดที่เราแบบส่งไปที่กล้ามเนื้อเนี่ยผลก็คือเราก็วิ่งได้เต็มที่กระโดดได้สูงขึ้น มีความคล่องตัวของข้อต่อได้มากขึ้น คือกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ตายให้กลับขึ้นมาทำงาน แล้วก็ออกกำลังกายได้ทนด้วย เพราะว่าได้รับการบำรุงแบบอัดฉีดทั้งออกซิเจน ทั้งสารอาหาร นะคะ ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ พอเราเข้า warm ตัว warm ได้ที่แล้วเนี่ย heart rate เราอ่ะจะคงที่มากกว่า แล้วมันทำให้เราอ่ะอดแบบทนทานอ่ะในการออกกำลังกายอยู่ใน aerobic zone ได้ง่ายกว่า จากการที่ลงรถปุ๊บ จอดรถปุ๊บ ออกกำลังกายแบบวิ่งเต็มที่เลยโดยที่ไม่ warm อะไรเงี้ยเพราะ heart rate เรา ขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะเราพร้อมแล้วเราเครื่องแบบเครื่องลื่นแล้วอย่างเงี้ย คือมันจะดีกว่าจากเร่งเร่งขึ้นมาจากศูนย์นึกออกไหมพอเราเริ่มมาจากจุดที่หล่อเลี้ยงมาสักประมาณนึงอ่ะนะคะ เหมือนกับเรา เหมือนเราหมุนขันอะไรสักอย่างหนึ่งหมุนน็อตอย่างเงี้ยแรก ๆ มันจะฝืดใช่ไหมคะเราต้องออกแรงแบบเยอะหน่อยใช่ไหมให้มันทำงาน อย่างเงี้ย พอเครื่องติดแล้วลื่นแล้วเนี่ย เราไม่ต้องออกแรงขนาดนั้นน่ะ นะคะ คือ Dynamic Warm Up เนี่ยประโยชน์ของมันนอกจากทำให้ตัวอุ่นแล้วเนี่ยมันก็เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็สร้างความคล่องตัวให้กับข้อต่อนะอันนี้สำคัญมาก range of motion คือองศาการเคลื่อนไหวมันก็จะ มีมากขึ้น อย่างถ้าสมมติยก weight อย่างเงี้ย ก็จะยกได้สุด คือเราไม่ได้ไปถึงแล้วไปทำ3เซตนึกออกเอ12 rep 3เซตเลย คือแบบเราต้อง warm ขึ้นมาจาก โอเค เบาหน่อยนึกออกไหมคะ แล้วก็ Rep น้อยลงอะไร น้ำหนักน้อยลงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำท่าที่เรากำลังจะทำอ่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักจนถึงจุดที่เราคิดว่าโอเค เราเข้า main ของเราได้แล้ว นั่นก็คือ การ weight ในวันนั้นอะไรของเราคือเราไม่ได้มาถึงแล้วแบบกระโดดเข้าแบบ ทำได้เลยอะไรเงี้ยนึกออกมาคือไม่ มันจะได้ไม่ฝืนแล้วก็มันไม่บาดเจ็บด้วยอะนะคะ อย่างนักวิ่งอย่างเงี้ยก็จะวิ่งได้คล่องตัวเพราะมันมีน้ำหล่อลื่นไอ้ fluid เนี่ยในข้อต่อทำให้ข้อต่อ แล้วก็เอ็นต่างๆของเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น พร้อมที่จะออกกำลังกายมากขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ย ควรจะ warm ก่อนยืดด้วยซ้ำไป เพราะว่า หนึ่งเลยนะ ดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยแล้ว warm ก่อนที่เรายืดมันก็ช่วยให้แบบเอ็นแล้วก็ทุกอย่างเรามันมีความชุ่มชื้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อช่วงตัว core muscle ของเรามันจะอุ่นขึ้น นะแล้วก็มันก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เนี่ยมันเคลื่อนตัวได้ง่ายขึ้นพอเครื่องจักรมันอุ่นอะนะริ้วล้อมันก็จะเคลื่อนตัวได้คล่องคือแขนขาเราคือริ้วล้อถูกไหมคะคอของเราเนี่ยคือเครื่องยนต์มันเหมือนกับสตาร์ทรถอะนะคะ สิ่งที่สำคัญ ที่ถูกมองข้ามไปของ Dynamic Warm Up คืออะไรรู้ไหมคือการอุ่นเครื่องจิตใจเราคือ mentally prepare นะคะ แล้วจะให้โฟกัสได้ดีมากขึ้นเวลา warm อ่ะแล้วก็ตั้งใจนึกว่าเอ้ยเรา warm จุดเนี้ยไปทำไมนะตั้งอกตั้งใจไม่ใช่เบลอๆแบบคุยไปเล่นไป warm ไปอะไรเงี้ยอย่างที่เคยไปดูแบบนักสังเกตการนักบอลอะไรเงี้ยนะคะเขาใช้เวลา ขนาดเวลาเขา train เนี่ยนะคะเขาใช้เวลาในการ warm เนี่ยน่าสมมติเขา train ครึ่งชั่วโมงเขาใช้เวลา warm เท่ากันเลยนะครึ่งชั่วโมงนะคือเขาให้ความสำคัญมากๆนะคะเขาทำกันตรงนั้นเลยนะคะจะ butt kick จะ อะไรต่างๆนานาเขาทำ donkey kick อะไรพวกนี้ท่าพวกนี้เขา warm พอๆกับเวลาที่เขาใช้ ในสนามเลยนะคะ แต่เวลาที่เรา warm เนี่ยนะ เวลาอุ่นเครื่องอะนะคะ อุณหภูมิร่างกายเราจะสูงขึ้นไปด้วยนะคะ heart rate เราจะสูงขึ้น กะให้อยู่ประมาณสัก 50-60% น่ะ นะคะของ maximum heart rate ของเราอะถ้าดูนาฬิกาประมาณ 50%ประมาณนั้นหรือความรู้สึกเหนื่อยถ้าแบบ เต็ม10เต็ม10ก็ประมาณ 3 ก็พอนะคะ คือพอหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะมันก็แปลว่าปริมาณเลือดมันจะพุ่งพล่านขึ้นใช่ไหมคะ เราจะหายใจหนักขึ้นน่ะนะคะ แล้วมันก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อปอดนะให้เริ่มทำงานหนักขึ้น ระดับออกซิเจนตอนช่วงนั้นนะมันจะขึ้นเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 เท่าเลยนะคะ จากปกติระหว่างที่เราทำ Dynamic Warm Up อ่ะ ส่งผลยังไง มันก็ส่งผลให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้รับสารอาหารแล้วก็ออกซิเจนเพิ่มขึ้น จากเลือดที่มาเลี้ยงประมาณ 4 เท่าของเวลาปกติ นะคะ น้ำหล่อ หล่อที่หล่อลื่นข้อต่อนะคะมันก็จะเริ่มได้รับการผลิต มันก็ทำให้กระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อนะคะมันมีความทนทานมากขึ้นนะคะเวลาออกกำลังกายเส้นเอ็นต่างๆ มันก็จะมีความ ยืดหยุ่นเนี่ยเป็น elastic มากขึ้นเพราะมันชุ่มชื้นมากขึ้น เส้นปลายประสาทมันก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงาน ให้สอดคล้องราบรื่นกับกล้ามเนื้อมากขึ้น คือมันก็ลดอาการเขาเรียกว่าอะไรอะเคล็ดขัดยอกนึกออกปะสมมติว่าเราลุกผางขึ้นมาเลย แล้วเราก็ไปออกกำลังกายเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีพวกความ ยืดหยุ่นน้ำหล่อเลี้ยงยังไม่ได้นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เราสามารถที่จะเคล็ดขัดยอกได้นึกออกไหมคะนะเพราะฉะนั้นน่ะไม่ใช่มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันลดความเสี่ยงในการมันเคล็ดขัดยอกได้ด้วยนะคะแล้วไม่ใช่แบบกล้ามไปทางสมองไปทาง coordination มันไม่ดี คือเหมือนกับเวลาเราออกกำลังกายท่าใหม่ๆอะไรเงี้ยเราต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งกว่าเราจะจูนระหว่างกล้ามเนื้อกับสมองให้ coordination ของเรามันไปในทางเดียวกันแล้วไม่เงอะงะนึกออกมานะคะ มันคล้ายๆไอเดียนั้นแหละนะคือทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะคะ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่าง 20 นาทีของการทำ Dynamic Warm Up ทีนี้หลังจาก Warm Up ควรจะออกกำลังกายประมาณสัก ไม่ปล่อยไว้นานอ่ะ5 ถึง 10 นาทีอ่ะ นะคะ เพราะว่าตัวมันจะได้ยังอุ่นๆอยู่ การ warm up ควรจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน นะคะสองส่วน คือส่วน cardio นะคะ คือ cardiovascular part นะ คือส่วนที่อุ่นเครื่องให้หัวใจเต้นเร็วเลือดสูบฉีด จะวิ่งเบาๆอยู่กับที่บัดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 เรียกว่าเป็นส่วน neuromuscular movements หรือ dynamic warm up คือเพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อส่วนที่จะต้องใช้ระบบประสาทการเคลื่อนไหว mobility อย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับจำลองการออกกำลังกายหลักของเรามาเบาๆ อย่างสมมติ เรา warm ไปแล้วใช่ไหมคะสัก ในช่วงแรก cardio ไปแล้วตัวอุ่นขึ้นไปแล้ว มาถึง dynamic warm up ตรงเนี้ยเหมือนกับ จำลองท่าวิ่งมา แล้วก็อาจจะ warm hip flexor มั่ง กระโดดเข่าสูงมั่ง warm hamstring เช่น kick butt อย่างเงี้ยกระโดดเตะก้นอย่างเงี้ยนะคะ อะไรต่างๆนานาคือ warm ขา warm ต้นขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอว ไหล่อะไรทำพวกนี้เนี่ยคือส่วนที่2 part ที่2นะคะ ที่เขาเรียกเป็น dynamic warm up ยิ่งเราฟิตนานหรือว่าออกกำลังกายมานานอะแล้วยิ่งต้องทำนานนะคะ อย่างที่บอกคืออย่างบอลอย่างนักบอลอย่างเงี้ยเขาทำใช้เวลาพวกเนี้ยพอๆกับเวลาที่เขา train เลย สมมติเขา train ครึ่งชั่วโมงอะเขา warm เขา dynamic warm up ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่ากันนะคะนะหรือคือยิ่งฟิตเรายิ่งต้องทำนานยิ่งทำหนักขึ้นนะเพราะว่ายิ่งฟิตมันยิ่งยากที่จะทำให้เราเหนื่อยหรือว่าหัวใจเต้นเร็ว แล้วเราต้องการเลือดตรงเนี้ยเนี่ยในการส่งไปที่กล้ามเนื้อนะเพื่อที่จะส่งอาหารส่งออกซิเจน ทีนี้พูดถึงเรื่องนักวิ่งดีกว่านะคะในนักวิ่งเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าหนี้ออกซิเจนในช่วงแรกของการออกตัว นะคะออกตัวเริ่มวิ่งอ่ะเพราะว่าหัวใจปอดกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเริ่มต้นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพได้ทันทีร่างกายเราต้องใช้เวลา 2-3 นาทีก่อนที่ หัวใจแล้วก็ปอดเนี่ยมันจะเร่งเครื่องขึ้นมาได้กว่าเส้นเลือดเราจะขยายกว่าที่เอนไซม์ที่ช่วยในกระบวนการดูดซึมออกซิเจนเข้าไปในกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาทำงานระหว่างนั้นน่ะ ร่างกายเราอ่ะจะอยู่ในกระบวนการที่เรียกว่าเป็นหนี้พลังงานสักระยะหนึ่งมันถึงได้เหนื่อยสมมติว่าเราออกเริ่มต้นออกแรงออกวิ่งอย่างเงี้ยนะคะสมมติ2กิโลแรกเรารู้สึกว่าเหนื่อยกว่าพอมันเข้าที่แล้วเขาเรียกว่า pace ที่มันไหลเนี่ยเราจะเริ่มโอเคไปละนะนึกออกปะเพราะฉะนั้นนะฝืนไอ้2กิโลแรกกว่าจะลงตัวไม่ให้ pace ไต่ไม่ให้ pace นิ่งได้คือเข้า aerobic zone เนี่ยยิ่งอายุเยอะเนี่ยแล้วก็ ไม่ฟิตเนี่ยมันจะยิ่งช้านะคะ นักวิ่ง elite เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติไปงานแข่งต่างประเทศหรือว่าดูในเมืองไทยก็ได้นะนักวิ่งที่เขาแบบเชี่ยวชาญชำนาญอะไรเงี้ยเขาจะเห็นว่าเขาแอบวิ่งก่อนที่จะลงสนามเนาะเป็นการ warm ร่างกายอะไรเงี้ยยิ่งหน้าหนาวตอนนี้ถ้ามีงานแข่งนี่คือวิ่งกันเข้าไปเหอะนะเราเห็นแล้วยังเหนื่อยแทนแต่เขาต้องแบบมันสู้อากาศหนาวเพราะฉะนั้นเขาต้องทำตัวเขาให้มันอุ่นขึ้นมากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อที่เวลาจะออกตัวเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นหนี้ออกซิเจนนานอะนะคะทีนี้เนี่ยกล้ามเนื้อแม้ว่าจะวิ่งเร็วแต่ว่าไม่มีความคงที่เราถึงได้แบบเขาถึงได้เน้นความสำคัญของเวลาที่ train อะเน้นถึงความสำคัญถึงให้วิ่ง pace นิ่งให้มากๆเพราะว่า ไม่งั้นนะมันจะเหมือนกับเป็นการใช้พลังระเบิดในการเผาผลาญนะซึ่งมันทำให้เรากล้ามเนื้อเราหมดแรงเร็วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะนักวิ่งก็ถึงได้ไปวิ่งเหยาะๆกันก่อนเพื่อไม่ให้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น ramp up rate เป็นที่รู้จักกันในนามของห่วงโซ่ในการใช้ออกซิเจนอ่ะคือ oxygen kinetic อ่ะมันจะต่างกันในแต่ละคนเพราะว่า คือความเร็วในการดูดซึมออกซิเจนนะคะในระหว่างช่วงที่ยืนเฉยๆรอออกตัวนะคะจนถึงช่วงที่ออกตัวเนี่ยหาตรงนี้ให้ได้ว่าเราต้อง warm เท่าไหร่เราถึงจะเข้าโซนได้เร็วยิ่งเข้าโซนได้เร็วเท่าไหร่เรายิ่ง มี เขาเรียกว่าได้เปรียบมากเท่านั้น นะคะ นักวิ่งถ้าเกิดว่าออกวิ่งระยะยาวอย่างพวก endurance sport อะไรเงี้ยเราก็จะใช้ คือเราจะถูก train มาให้ใช้แอโรบิกเป็นหลักใช่ไหมคะในการออกกำลังกายแล้วไม่เหมือนกับ sprinter นักวิ่งระยะสั้นนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ช่วงแรกของการแข่งในการ warm ได้เหมือนกันนะคือแล้วแต่เวลาแล้วแต่สถานที่แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ warm มาก่อนอ่ะมันก็จะดีคือช่วงเนี้ย มันคือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับออกซิเจนนะมันจะสำคัญตั้งแต่การขนถ่ายออกซิเจนการดูดซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อมันก็จะทำให้เกิดการประหยัดพลังงานในการวิ่งเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะวิ่งนิ่งอ่ะคงอยู่ในระบบแอโรบิกได้ นะคะโดยที่ไม่มีกรดแลคติกในเลือดมากเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปคือฟิตไม่ฟิตมันอยู่ตรงเนี้ย นักวิ่งมาราธอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ อาจจะสัก 5-8 กิโลแรกอะไรเงี้ยในการ warm ใช่ไหมเขาเรียกว่าออกตัวให้แบบ ให้มันช้าช้าเข้าไว้อะไรเงี้ยนักวิ่งระยะกลางเนี่ยจะเสี่ยงเรื่องนี้นะคะพวก half พวกอะไรเงี้ยนะมันจะเพราะมันจะก้ำกึ่งระหว่างน้องๆมาราธอนคือ จะออกก็มักจะออกตัวเร็วกันอะเพราะเราเหลือระยะทางไม่เยอะเท่าไหร่นะมันคือมันจะกึ่งกลางระหว่างมาราธอนกับ fun run นะก็จะต้องมีการทำ dynamic warm up แบบเป็นเรื่องเป็นราวคือยิ่งวิ่งสั้นเท่าไหร่เรายิ่งต้อง warm เยอะเท่านั้นนะคะอย่าคิดว่าเราวิ่งสั้นแล้วเราไม่ต้อง warm นะยิ่งวิ่งสั้นเรายิ่งต้อง warm นะคะเพราะว่าสำคัญมากจะออกตัวเร็วก็ได้แต่ต้องมีการ train ประสิทธิภาพของระบบ anaerobic มาก่อนนะคะเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมันเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพลังงาน แบบ anaerobic ได้ดีแล้วก็นานพอที่จะเลี้ยงในโซนสูงได้นาน นักวิ่งมาราธอนที่มีห่วงลูกโซ่ออกซิเจนค่อนข้างเร็วเนี่ยนึกถึงพอลล่าแรดคลิฟ นะคะนักวิ่งมาราธอนคนอังกฤษนี่แหละผู้หญิงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอันเนี้ยเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้มั้งนะเขาสามารถที่จะเข้าแต่เราก็ train ได้นะคะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันได้เปรียบกันยังไงคือเราสามารถที่ไปทำ Dynamic Warm Up ให้เราลดช่วงเวลาตรงนี้ได้แต่ว่าอย่าง Paula Radcliffe อย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะเข้าระบบแอโรบิกที่นิ่งๆได้เร็วคือจากยืนพักจากยืนออกตัวเนี่ยจนถึงมาราธอน pace เนี่ย เขาสามารถเข้าได้ประมาณอย่างคนธรรมดาสัก2กิโลใช่ไหมเขาสามารถที่จะเข้าได้ประมาณ3นาทีกว่าๆอะไรใช้เวลา30นาทีอะไรเงี้ยนะ เร็วมากอะนับว่าเร็วมากนี่คือข้อได้เปรียบนะ ของเขานะคะคือ ตามทฤษฎีเนี่ย กล้ามเนื้อของ นักวิ่งหรือว่านักกีฬาระยะไกลที่ train มาดีแล้วก็ ไม่ได้ใช้ใจวิ่งอะนะคือแบบจะมีห่วงออกซิเจนที่เร็วนะคะขนส่ง ออกซิเจนได้เร็วคือเข้าโซนได้เร็วอะมันก็จะเหนื่อยช้ากว่านักวิ่งที่มีห่วงออกซิเจนที่ช้าคือใช้เวลานานอะนะคะใช้เวลาที่เป็นหนี้ออกซิเจนนานกว่าจะเข้าที่กว่าไฟจะจุดติดกว่าจะวิ่งไหลอะนะคะทีนี้มันก็มี งานวิจัย เล็กๆนะคะที่เขาทดสอบนักวิ่งที่มีห่วงโซ่ออกซิเจนที่ต่างกันนะตอนแรกก็จะวัดค่าความเร็วของการโหลดออกซิเจนจากที่อยู่นิ่งๆจนถึงวิ่งเร็วเนี่ยด้วยการปั่นจักรยาน และหลังจากนั้นก็ให้ปั่นหนักเป็นเวลา6นาทีเพื่อจะทดสอบการทำงานของกล้ามเนื้อโดยการใช้เทคนิคต่างๆตั้งแต่ปั่นหนักตั้งแต่ถึงกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะก็สรุปรวมได้ผลออกมาว่าอาสาสมัครที่มีห่วงโซ่ออกซิเจนช้ากว่าเนี่ยกล้ามเนื้อมันสูญเสียความแข็งแรงเร็วกว่า หลังจากที่ทดสอบ6นาทีแล้วก็คือแปลว่าการที่เราจะมีห่วงโซ่ออกซิเจนไอห่วงโซ่แอโรบิกช้าเนี่ยกลายเป็นว่าบังคับนักวิ่ง ไปโดยปริยายให้ใช้แรงระเบิดหรือว่าเข้าสู่ anaerobic ได้ เร็วไปอ่ะนะคะคือส่งผลให้กล้ามเนื้อมันอ่อนล้าเร็ว นะคะ ทีนี้เราจะพัฒนาห่วงโซ่ออกซิเจนยังไงสำหรับนักวิ่งนะคะ ก็มันก็มีการ train อย่างที่โค้ชให้ train แล้วก็ทุกคนเกลียดกันมากก็คือ train จากแรงระเบิดจากศูนย์ไป maximum ไม่ว่าจะเป็นวิ่งแบบ interval จาก fartlek ก็ได้แต่ว่าต้องเร่งจากศูนย์จนถึงจุดสูงสุดภายในเวลา30วินาทีต่อ1 rep อย่างเงี้ยแล้วก็พัก4นาทีนั่นคือการ train แบบสมิธจริงๆแล้วเคยเขียนไว้แล้วเรื่องสมิธเดี๋ยวจะเขียน วางลิงก์ไว้ให้แล้วกัน นะคะอันนั้นก็ได้นะ train แบบเนี้ยนะคะแล้วก็วิ่งแบบจากศูนย์ไป30วิอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พัก4นาทีแต่ก่อนหน้าที่เราจะ train แบบนี้อย่าลืมเราต้อง dynamic warm มาก่อนถูกไหม ให้ตัวอุ่นเครื่องไม่ใช่ลงจากรถลุกจากออฟฟิศมาแล้วแบบมาวิ่งพุ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะตัวมันไม่ไหลข้อต่อมันไม่นั่นนะคะนะนั่นคือการ train แบบนั้นหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ warm แบบวิ่ง warm ปกติเลยอ่ะเอาให้เส้นเลือดขยายเอนไซม์ที่ช่วยดูดซึมออกซิเจนตื่นตัวคือต้อง warm ให้ตัวอุ่นนะแล้วก็วิ่ง pace นิ่งแต่ว่าเร็วที่สุดของเราคือมันจะ ไม่วิ่งแบบจีแบบวิธีแรกนะคะวิธีนี้เหมือนกับวิ่ง tempo อะ tempo แบบเร็วๆพอปริ่มอย่างเงี้ย pace แบบประมาณ 5K หลายๆเซตนะแล้วก็พัก พอให้ลงมาอยู่ในโซนแอโรบิกนึกออกปะคือวิ่งเลี้ยงวิ่ง cruise อย่างเงี้ยโอเคแล้วก็สัก อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งนะแล้วก็พักลงมาให้อยู่ในโซนแอโรบิกแบบโซน2ก็ได้แล้วก็เอาใหม่พอหัวใจเราลดลงแล้วอะไรเงี้ยเอาใหม่นะเหมือนกับเป็น fast tempo tempo fast tempo ประมาณนั้นนะให้เรารู้สึกว่าเราปริ่มอะแล้วเราเลี้ยงได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พักลงมาอย่างเงี้ยหลายๆเซตคือไม่ต้องวิ่ง interval ก็ได้ถ้าไม่สะดวกวิ่ง interval หรือวิ่ง fartlek อะไรเงี้ย นักวิ่งบางคนทำแบบเนี้ยก่อนออกตัวในวันแข่ง นะคือแต่เขาก็จะไม่วิ่งนานนะเขาก็จะใช้เวลาวิ่ง อย่างเงี้ยสัก 45 วินาทีถึง 60 วินาทีนะคะเป็นแบบ pace แบบ 5K อย่างเงี้ย นะคะแล้วก็ลดลงแล้วก็อย่างเงี้ยประมาณทำสักไม่กี่รอบอย่างเงี้ยสัก10 นาทีก่อนออกตัวคือวิ่งทำอย่างเงี้ยสัก 3-4 รอบอย่างเงี้ยนะคะก่อนออกตัวอย่างเงี้ยแล้วก็พัก10 นาทีแล้วก็ค่อยออกตัวแข่งจริงๆนั้นเราก็เข้าโซนแอโรบิกในช่วงที่เราแข่งได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ แต่ก็อาจจะต้องไปโหลด แบบกินเจลหน่อยก่อนออกตัวก็เท่านั้นนะคะโอเคเท่านี้แหละวันนี้นะคะมีเท่านี้แล้วเดี๋ยวคืนนี้จะไปเชียร์บอลกันมีใครเชียร์อังกฤษยกมือขึ้น โอเคไม่มีคำถามอะไรนะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากสำหรับคนที่ตามไปฟังSpotify Be Fit and Eat Well นะคะ ดีใจเหลือเกินนะได้โหวตเป็นแบบ เป็น อะไรอย่างเงี้ยเป็นยอดนิยมนะ1 ใน 10% 5% อะไรทำนองนี้นะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยว หาเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ